ว่า เป็นคนเนี่ยมันโฉบออกไปเลย แล้วมันก็อาศัยอยู่บนหน้าผาสูง ทำรังอยู่ของมันเงียบๆอยู่บนหน้าผาสูง เวลามันหิวมันก็บินออกมาโฉบเฉี่ยว ล่อน ไปเพื่อล่าสัตว์เป็นอาหารไปให้ลูกให้เมียมัน เลยเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่แม้แต่ ประเทศ อเมริกา ก็ใช้คำว่าพญาอินทรี ทางโซนแอฟริกาอะไรเขาก็เลี้ยงอินทรีไว้ล่าเหยื่อ ประเทศไทย เราก็ยึดถือ ใช้ฉายาของอินทรี สำหรับตำรวจนักล่า เช่นอินทรี